สวัสดีค่ะ กิกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำกันนะคะ วันนี้วันที่ 2 December นะคะวันนี้เริ่มต้นที่ Time Frame Daily เหมือนเดิมนะ ที่ Time Frame Daily วันนี้แท่งราคานะคะทะลุกรอบของ Daily ลงมานะ กรอบล่างของ Daily อยู่ที่ 1778.43 นะคะ กรอบด้านบนคือ 1815.49 แล้วก็มีสัญญาณ bull เนี่ยมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่วันนี้ราคาขอลงมา test ตรงนี้อีกรอบหนึ่งเนี่ย มีความหวังว่าจะลงไปถึงเลเวลถัดไปของ support ของ weekly ที่ 1758 หรือเปล่า เดี๋ยวมาเช็คกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเทรนขาลงจนถึง time frame daily เลยนะ ดูแรงซื้อแรงขายนะ ณ ปัจจุบันที่ time frame daily เองนะคะ แรงขายนะคะ เริ่มมี direction มานะคะแต่ว่ายังน้อยนะ คือมันยังไม่ได้ตัดลบเลเวลลบร้อยไง แล้วก็แรงซื้อนั้นไม่มีนะคะ ก็ดูเหมือนทางฝั่งขาลงจะเป็นต่อนะที่ time frame นี้ แต่ว่ามันยังน้อยอยู่เนี่ย มันจะไปมีโอกาสไปถึงหรือเปล่า เดี๋ยวไปเช็ค time frame ย่อยกว่านี้กัน มาดูที่ 4 ชั่วโมงนะคะ 4 ชั่วโมงนะคะ เมื่อวานกรอบล่างของ 4 ชั่วโมงอยู่ที่ 1769.75 นะ วันนี้ก็เพิ่งจะ test อีกรอบหนึ่งนะแหลมลงไปเลยไกลอยู่ทีเดียวนะคะ แล้วก็พอมัน test แล้วเนี่ย ระดับการ over ของมันก็ยังไม่ใช่ขั้นสุดนะจ๊ะทุกคน กรอบด้านบนของ 4 ชั่วโมงอยู่ที่ 1792.11 นะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยก็พยายามขึ้นไปแล้ว แต่ว่าไม่ผ่านนั่นเองนะคะ ก็เลยเซตตรงนี้เป็นด้านบนของกรอบ 4 ชั่วโมงนะ แล้ววันนี้นะครับลงมา test ด้านล่างเนี่ย วันนี้จะออกนอกกรอบ 4 ชั่วโมงได้หรือเปล่า แท่งนี้เพิ่ง test ไปเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆรอให้จบแท่งนี้แล้วถ้าแรงขายยังมาต่อได้เนี่ย มีโอกาสลงไปถึงเลเวลถัดไปของ support ที่ 1758 นะ อันนี้คือเงื่อนไขของมัน เพราะฉะนั้นมันเพิ่งจะ test ก็ใจเย็นๆก่อนดีไหมประมาณนี้นะคะ หรือว่าถ้าเล่นไม้ sell ก็เก็บกำไรก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ เทรนเขาเป็นขาลงอยู่แล้วตอนนี้แท่ง 4 ชั่วโมงนะคะ แรงขายเนี่ยมาเต็มที่เลยแรงซื้อไม่มีนะคะ แต่ว่าเพิ่งจะ test เนี่ยก็ใจเย็นก่อนนะคะ เผื่อย่อแรงใน time frame ย่อยนั่นเองนะคะ เพราะว่าจะดูว่ามันจะผ่านหรือเปล่าก็เอ้ย แท่งถัดไปถ้าแรงขายมาต่อก็มีโอกาสนั่นเอง แต่ถ้าไม่มาต่อก็ระวังมันวิ่งกลับเข้ามา sideway ลักษณะเมื่อวานนะคะ อยู่ในกรอบของ time frame 4 ชั่วโมงนั่นเองนะคะ support ที่มันหลุดลงมาแล้วจะ turn มาเป็น resistance นะ มุมมองของที่ time frame นี้นะคะ 1778 เนี่ยมันหลุดลงมาแล้วมันจะ turn มาเป็น resistance แรกของ time frame นี้นั่นเองนะคะ ถัดมาก็เป็นตรงนี้ 1792 เนาะ ขึ้นไปอีกข้างบนในกรณีที่แบบว่า เฮ้ย ผมลงแค่นี้แหละ แล้วผมขอ rebound นะคะ ถัดจาก 1792 นะคะ เลเวลถัดมาของ support คือบริเวณนี้นะคะ ไต่บันไดขึ้นไปเลยดีกว่า มาเช็คกันทีละจุด ที่ 1798 นะคะ ขึ้นมาอีกคือ 1808 แล้วก็สุดระยะสวิงด้านบนก็เป็นบริเวณนี้นะคะ กรอบด้านบนของ Time Frame Daily ที่ 1815.49 เห็นด้านบนละเช็คให้หมดละ แล้วด้านล่างล่ะ ด้านล่างก็เนี่ยเห็นใกล้ๆเนี่ยรออยู่ว่าจะมาหรือเปล่าที่ 1758 นะ แต่ว่าสุดระยะสวิงข้างล่างนั้นต่ำกว่านั้นนะคะ อยู่ที่บริเวณนี้ ที่ 1749.80 นะคะ โอเค ทีเนี้ยเราเห็นมาตั้งแต่ time frame daily time frame 4 ชั่วโมง time frame H1 นะคะทุกคน เป็นขาลงหมดเลยนะ อยู่ใต้ MA 200 อยู่ใต้รั้วนะ M30 ก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมเนี่ย เป็นขาลงเต็มที่เลย แต่ว่าให้ระมัดระวังเวลามันทดสอบ support สำคัญนะว่ามันจะผ่านหรือเปล่านะใจเย็นๆรอแท่งถัดไปดีกว่าอะไรทำนองนี้นะครับ โอเค เข้าใจคอนเซปต์เนาะวันนี้ก็ดูไม่ยากเท่าไหร่ เพราะว่าถ้ามันไม่หลุดมันก็จะวิ่งกลับเข้ามาวิ่งในกรอบ 4 ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับ 4 ชั่วโมงอยู่ระหว่างตรงนี้นะ 1769 ถึง 1792 แล้วก็ระหว่างทางก็มี resistance ย่อยอยู่นั่นเองนะคะ มาเช็ค resistance ย่อยของ time frame H1 หน่อย บอกแล้วเมื่อกี้ว่าอันไหนที่มันหลุดลงมาแล้วมันจะ turn มาเป็น resistance นะ 1778 นะ แล้วก็ resistance จริงๆของ time frame H1 นะคะ อยู่ที่ 1783.28 นะ เพราะฉะนั้นก็ตามดูตามที่บอกแล้วกันนะครับ ทุกคนวันนี้ดูไม่ยากเท่าไหร่นะคะ แรงขายก็มีค่อนข้างเยอะอยู่ทีเดียว แต่ว่าจังหวะการไปก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็เย็นนี้นะคะก็มีข่าวเกี่ยวกับดอลลาร์มาเป็นแผงเลยนะคะ ทุกคนดูในตารางข่าวเองนะ คือมันไม่ใช่กล่องแดงก็จริง แต่มันมาเป็นแผงนี้ก็ต้องระมัดระวังอยู่ทีเดียวนะคะ ขาลงยังคงได้เปรียบแต่ให้ดูจังหวะการไปดีๆแล้วกันเนาะโอเคประมาณนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย